สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ปิวก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งปิวจะมาย้อนดูคลิปวันสงกรานต์ครับ เป็นจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดบ้านเกิดปิวเอง ซึ่งวันนี้ปิวก็ยืมหยิบคลิปวิดีโอของเอ่อทางช่อง YouTube ช่องหนึ่งเนาะที่เขาได้ตระเวนรอบเมืองอุตรดิตถ์เนาะก็ ใกล้จะถึงวันสงกรานต์แล้วแต่ว่าปิวอะไม่มีโอกาสที่ไปเล่นเหมือนเขาเพราะว่าปิวต้องทำงานทำงานยังทำงานก็เลยไม่มีเอ่อโอกาสได้ไปเล่นสงกรานต์ก็ตั้งแต่โควิดมาสามปีปิวก็ไม่ได้เล่นแล้วก็ เอ่อทำงานปีแรกก็ไม่ได้เล่นแล้วก็ปีนี้ก็ไม่ได้เล่น ประมาณสี่ ห้าถึงหกปีแหละที่จะไม่ได้เล่นสงกรานต์ก็มันก็คิดถึงเนาะปิวก็เลยอยากออกมาทำเป็นคลิปนี้วันสงกรานต์ก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้และไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงข้างล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าว่าวิดีโอนี้จะเป็น ยังไงนะครับแล้วก็สนุกหรือเปล่านะครับไปติดตามชมคลิปไปเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เบาหวิว Channel
เดี๋ยวปิวจะอัดหน้าจอแล้วก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูเนาะว่าความสนุกสนานเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวปิวขออัดวิดีโอก่อนนะ มา ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นโรงพยาบาล ตอนนี้อันเนี้ยยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ฮัลโหลฮัลโหล
คิดถึงนะสงกรานต์แบบเนี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล ไฟเดย์ไฟเดย์ เอาพูดอยู่หน้า เส้นเส้นไฟเดย์นะครับ ตอนนี้นะครับ
เส้นนี้จะเป็นเส้นไฟเดย์
เอากล้องมาให้หันหน้ามาหากูได้ตอนพูดอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอก
เส้นนี้จะไปเส้นท่าเสา
มาแปลงเข้าปาก
ตรงนั้นคือสนุกมากแต่คิดถึงอ่ะอยากกลับไปเล่นเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ยายมีหลานสาวสวยนะจะบอกให้แต่ยัง
มันหนุกอ่ะอยาก
อ่า
ไม่โชว์เอง
กลับไปเล่นเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ ย มีหลานสาวสวย เฮ้ยผมโตอยู่นะยาย อ่าเจาะไข่แดงลูกสาวยายแล้วมั้ง
อันนี้ก็จะเป็นเส้นที่บอกมันจะเป็นเส้นไฟเดย์แล้วก็มันสามารถจะไปโผล่ส่วนราชการในจังหวัดอุตรดิตถ์
เฮ้ยพนม
จะไปโผล่ศาลากลางจะไปโผล่อนุสาวรีย์หลวงพ่อชัยแล้วก็จะไปโผล่ตลาด
รู้สึกไงบ้าง
ตลาดของอุตรดิตถ์ที่เป็นตลาดสดแล้วก็ตลาดเทศบาลสองอะไรเงี้ย
ก็เหมือนมีเพลงนะ เพราะตอนตัดเดี๋ยวต้องไปใส่เพลง ใส่เพลงอะกลับไปใส่เพลง
คิดถึงแล้วคิดคิดถึงเส้นถนนที่บ้านมากเลยอะ จะอยากกลับไปอ่ะ มันน่าสนุกอ่ะ เส้นนี้จะเป็นหอนาฬิกา
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
นี่แหละเส้นนี้แหละเริ่มแล้ว เส้นเนี้ยมันจะเลาะริมแม่น้ำน่านแล้วก็จะไปโผล่สี่แยกอะไรนี่แหละไปแล้วจะไปท่าเสาตรงเนี้ยคือรถติดมากอยากกลับไปเล่นอีกอ่ะ
อืม ปล่อยพวกเราไปเถอะ โอ้รอดว่ะ รอดเขาคงไม่พิศวาสอะไรพวกเราหรอก นี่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 
ไม่ใช่อะไรเส้นนี้อะ
อุ้ยขันไม่มีเหรอ
เยอะ
เขาไม่มีขันหรือไงวะ มึงมึงเราเอามือไปสะกิดเขาดิ โอ้ยชาเย็น โอ้ลงตูด อ๋อลงตูด
ดูดิมันคิดถึงอะอยากกลับไปเล่นอีกอะ มันสนุกมากเลยนะแบบเนี้ย เส้นเนี้ยรถติดเป็นชั่วโมงก็มีนะแบบ
เออถ่ายไป
ค่อยๆขยับเขยื้อนมีอยู่ปีหนึ่งอะที่ปิวเคย ที่น้าพาไปอะ
ถ่ายตัวเองก็ถ่ายตัวเองก็
ติดแบบ อืมโคตรสนุกอะแล้วแบบ รถรถเออเขาเรียกว่ารถรถกระบะเอาน้ำเอาเอาน้ำเอาน้ำใส่ถังก็เอาไว้บนหลังกระบะ
หาพี่ปืนนะ
แบบยาวเหยียดเลยอะเขาจะไปเที่ยวกันไงก็ตรงเนี้ยมันจะมีที่เที่ยวอยู่ที่หนึ่งเส้นเนี้ยจะไปบ้านปิวแถวเรียกว่าพัทยาสอง
เดี๋ยวไปนู่นก่อนไปนู่นไปนู่นตอนที่เขากำลังปะแป้งเรา
มันจะเป็นเอ่อแม่น้ำน่านนี่แหละบ้านปิวจะมีแม่น้ำน่านไหลผ่าน อ่าแถวๆนั้นมันจะมีพัทยาสองก็คล้ายๆคล้ายๆเหมือนทะเลอะแต่ว่ามันเป็นแม่น้ำน่านไง ไปเที่ยวกันเยอะ ดูดิน่าสนุกอะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นแม่ตก น้ำตกแม่พูนที่ที่จะไปเที่ยวกันนะแล้วก็รถรถก็จะเยอะคนก็จะไปเล่นน้ำเยอะ แถวแถวลับแลเงี้ยก็จะมีคนเล่นเยอะ แต่เส้นเนี้ยมันจะเยอะกว่า
ถ่ายเราบ้างไหม
มันก็จะมีพวกท่าปลาอะไรเงี้ย หน้าปลาน้ำปาก น่าสนุกอ่ะอยากกลับไปเล่นอ่ะ
แนน มึงต้องมาเป็นสายล่อให้กูก่อน ทำไมน้ำเหมือนน้ำเทียนเลยวะ
เออเออเฮ้ยมึงดูศึกษา
ที่คนแบบแน่นเอียดแบบทุกคันน่ะ
ระวังไงหลัง
อีมัน มันอยากกลับไปเล่นอ่ะมันสนุกอ่ะ
อ๋อ ตากล้องเยอะๆเลยตากล้องอ่ะ โอ้ยตามโดนน้ำแข็งน้ำเย็นทุกราย โอ้โหแม่
เนี่ยข้างข้างข้างขวามือจะเป็นโรงน้ำแข็ง เวลาปิวแบบอยากให้เขาแบบเย็นๆหรือว่าอยากให้เขาร้องกรี๊ดอะก็ปิวก็จะแวะกันตรงนี้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ขาไป ข้างขาไปและขากลับก็ถ้าเป็นเป็นเป็นน้ำแข็งยักษ์เนี่ยจะเป็นน้ำแข็งใหญ่ๆอ่ะก็จะซื้อแล้วก็เอาใส่ถังครับแล้วก็สาดคนอื่นเวลาเขาร้องมันดูสะใจไง มันสนุกนะแบบเนี้ยสงกรานต์อะ
ถ่ายเยอะไฮไลท์นะ
เอานิดนึง ครับ เอาละมึงตาแฉะวันเนี้ย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะปีใดปีหนึ่งที่ได้กลับบ้านนะ
เจ็ดสิบกว่าบาท
ตอนนี้ปิววางแผนเกี่ยวกับ อ่า
ครับ
การใช้ชีวิตหลังจาก
เฮ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบ
จบการงานจบงานงานที่พัทยา
หกสิบเจ็ด
ก็ว่าจะไปตั้งหลักที่บ้านอันนี้คิดคิดไว้ก่อนนะคิดไว้ว่าจะไปทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ดูมีโอกาสนะจะกลับไปทำคลิปที่เนี่ยที่บ้านตัวเอง แล้วก็ไปถ่ายคลิปที่วันสงกรานต์อย่างเงี้ย
เด็กแม่งเอามือปิดกล้องกูเลยเวน
มันน่าตื่นเต้นแล้วแบบสนุกมากเลยนะ
ไอ้เหี้ยอยากเล่นกล้อง
แล้วก็เดี๋ยวรอเทคหุ่นตัวเองใหม่ก่อน ตอนนี้กู ครึ่งครึ่งนึงละครึ่งครึ่งคลิปนึงละ เนี่ยเส้นเนี้ย เส้นเนี้ยที่ปิวบอกอ่ะมันจะไปท่าเสาแล้วแบบตรงเนี้ยคือรถติด ที่ปิวบอกอ่ะรถติดตั้งแต่ดิสนีย์ที่เขาเข้าไปอ่ะ รถติดยาวมากแล้วแบบกว่าจะกว่าจะซ้ายกันได้อ่ะคือมันมันสุดๆนะ เคยเติมน้ำกันไปประมาณ สามสี่รอบอะเส้นเนี้ย สนุกอะอยากกลับไปเล่น แล้วมันจะมีเขาจะเขาจะมีสายยางใหญ่ๆอะเติมน้ำ ยี่สิบบาทสิบบาทถังละยี่สิบสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย น้ำแข็งก็กัก กักละยี่สิบกักละห้าสิบอะ แต่ส่วนมากมันจะถูก ตอนที่ปิวอยู่มัธยมอะปิว
พูดเลยนี่พูดขวาไปไฟแดงแล้ว
ดีใจมากเลยนะใกล้ถึงวันสงกรานต์อะ ดูดิ
เหี้ยมันแค่โค้เหรอ
เออผสมเหล้า
อันนี้ช่วงเย็นแน่เลยเนี่ย
เยอะด้วยไอ้เหี้ย
ผสมเยอะใช่ไหม
เออ หนาวแล้ว
เฮ้ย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 
ดูดิ ติดแบบดูดิกลางสี่แยกเลยอะรถแบบยาวเลยอะ
บีบแต่
เส้นเนี้ยคือแบบโคตรดีแล้วโคตรมันแล้วโคตรสนุก แล้วก็มันจะมีอีกเส้นหนึ่งเส้นเอ่อเลาะเลาะทางรถไฟไป มันใช่เหรอวะ เดี๋ยวไปนึกก่อนเออใช่มันจะมีอีกเส้นหนึ่งตรง ไอ้นี่แหละแถวๆนี้แหละมันจะไปมันจะมีอีกเส้นหนึ่ง
ไม่ได้ยินเสียงท่อเลยเฮีย
อันนั้นมันจะเส้นเส้นเลี่ยงเหมือนกันแต่ว่าบางทีรถก็ติดนะรถติดเยอะเหมือนกันเหมือนเส้นนี้เลย
มึงรอมันมืดก่อน
มันมีหลายเส้นแล้วรถก็ติดเยอะแล้วก็สนุกสนานมากทุกปี ถ้ามีโอกาสเนาะเสียดายอ่ะ ดูดิแบบ ก็ถ้าบางครอบครัว
น้องไม่ได้แล้ว
บางพื้นที่อ่ะเขาจะขึ้นเอารถเอารถแคลน
น้องโคตรได้อะ
รถแคลนที่มันเป็นอ่า
เออ ไม่เปิดฝากระโปรงเลยอ่ะเฮีย
ให้ดูยังไงเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเจอก่อน
ดูเปิดฝากระโปรง
เอาเขามีไฟเขามีลำโพงข้างในอ่ะ
เนี่ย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 
จริงเหรอวะ
เออมีลำโพงข้างใน
คลาสสิก
ให้มึงดู
ลากเยอะที่ว่ารถแฉลนเอาไว้ขนข้าวเวลาเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ย
มึงมึงถ่ายที่ครับแล้วฝากระโปรงอ่ะ
สนุกอะบอกให้ บ้านปิวก็ ที่ปิวเข้าเมืองกันอะก็ประมาณ เก้าโมงถึงสิบโมงก็เริ่มออกบางมาเก้าโมงอะเริ่ม
ช้าๆหน่อยข้างหลังไม่ทัน
เริ่มเรียกกันละตอนตอนที่ปิวอยู่ตอนที่
เหมือนรถจะดับเลยวะ
ซ้ายซ้าย
โควิดยังไม่มานะเริ่มเรียกกันละ
ดูว่าน้ำเข้าเครื่องวะ
แล้วก็เตรียมตัวกัน
น้ำเข้าถังน้ำมันด้วยเหรอ
แล้วก็เอาน้ำเอาเอาถังขึ้นน้ำเอ้ยเอาน้ำ
ไม่ไม่ไม่
เพราะว่าฝา
เอาถังขึ้นรถแล้วก็เอาน้ำใส่เตรียมเปิดก๊อกเอาน้ำใส่แล้วก็ประมาณสักสิบโมงแล้วก็ออกกัน
กูรถอัดฉีด
แล้วก็มาเจอกันมันคิดถึงอ่ะจริง
บายบายกล้องหน่อยบายบายกล้องหน่อย อ่า
ๆกลับกันก็ประมาณช่วง
จะพูดเร็วทำไมนะมันก็บอกบ๊ายบายกล้องหน่อยครับอย่างเงี้ย
เย็นๆสัก ออกออกจากที่นู่นเงี้ยประมาณสี่ห้าโมงมาถึงนี่ประมาณเย็นๆค่ำๆอย่างเงี้ย
โอ
สนุกมากเลยนะแบบเนี้ย
้ เฮ้ยหมาหมา เฮ้ยได้ถ่ายน้องถ่ายน้อง ถ่ายน้อง
โอ้ยโอ้ยแป้งเข้าตาเหี้ย
ดูดิรถเยอะมาก เนี่ยรถไทยแลนด์น่ะบางครอบครัวหรือบางพื้นที่เขากดน้ำอย่างเงี้ยเลยอะสี่ห้าถังแล้วแบบคนเต็มอะ
เนี่ยมึงดูดิ
อาการเป็นยังไง
มันแบบจะพุ่ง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 
สนุกมากเลยนะ
รอบรอบมันไม่นิ่งหรอ
ก็มันต่ำอ่ะ เดี๋ยวกู อ่ะเดี๋ยว เอาเงินเก็บแล้วเดี๋ยวเก็บเงินอีกสักแป๊บเดี๋ยวซื้อฝาถังเก้าสิบบาทอะฝาถังอะ ครับ ไอ้ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ปิ้วปิ้ว ดีเลย ถึงเปล่าถึงเปล่า
ก็
มีแรงเปล่ามีแรงเปล่า
เอาน้องไม่กล้า เร็วเร็วเร็วไปนะ
เอาเอา
น้องไม่กล้า
สาดเลยสาดสาดเร็ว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 
สนุกอะมันคิดถึงอะตั้งตั้งใจดูมากเลยนะ
ไม่กล้า ครับ ได้ของกอง พอแล้ววะ พอแล้ววะ
ขอรถขอรถ
รถไหม้แล้วเหรอ
ไม่ไม่มันเบิ้ลมันเบิ้ล ครับผม ได้ได้ได้ ซับแน็กซับแน็ก ซับแน็กซับแน็ก
แป๊ะดูดแหนม
หลายตัวสับด้วย
ช่องหนึ่งสี่หนึ่งสองน้อง
ครับ
ดูดิสนุกมากเลยนะ
อยู่ได้ครับอยู่ได้
เดี๋ยวรอปิวที่ปิวบอกไปเนาะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอปิวเดี๋ยวรอปิวมีโอกาสก่อนแล้วก็
รอไปโดนละกรุงเทพ
เอ่อ ต้องรอแบบ อะไรเติบโตนิดนึงก่อนเดี๋ยวรอมีโอกาส
เนี่ยโซนเนี้ยโคตรเด็ดเมื่อวานนะ
กลับ ไปครับ
ตอนหัวค่ำมาอีก
แล้วก็
ของจริง
คอยปิวอิ่มตัวกับที่นี่ก่อนแล้วก็
เนี่ยเนี่ยเด็ดหน้าเต้น
เขาเรียกว่า มีอะไรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย กลับไปแน่ ก็เดี๋ยวไปทำเสื้อเนาะเสื้อช่องตัวเองแล้วก็ใส่ไปเลยสงกรานต์ไปถามว่านี่ช่องอะไรนี่
ดีไหมครับ ดีไหมครับ
เอาเร็วเลย
ตอนนี้ปิวกำลังเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวทุกอย่างอยู่ เดี๋ยวรอมีโอกาส
เสียใจไม่มีรอบตัด
เพราะว่าที่วันที่ปิวถ่ายอยู่เนี่ยมันมันเดือนมีนาละมันจะมันจะกลางเดือนแล้วกลางเดือนแล้วไง
รถมันเป็นออโต้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมแล้วผมแล้ว
พี่ทำยูทูบเปล่า
ทำทำนี่นี่นี่
ทำอะไรทำไม่ทำ แน็กครับแน็กไหนภาษาอังกฤษพี่
ภาษาอังกฤษ
ก็เอาเป็นว่าเนาะก็คลิปนี้มันสนุกมากเลยนะก็ใครที่คิดถึงปีนี้คือได้เล่นสมใจละเห็นเขาว่าจะมีสงกรานต์ยาวกว่าเดิมเอ่อบางพื้นที่ปิวเห็นนะเขาเล่นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า สิบหกก็มีนะหรือบางพื้นที่เขาเล่นตั้งแต่วันที่สิบ สิบ หรือสิบเอ็ด สิบสองถึงสิบหก สิบเจ็ดก็มีนะมันยาวกว่าทุกปีเนาะโหแบบอยากกลับไปเล่นเหมือนเดิมอะแต่ว่าปิวติดที่ปิวต้องทำงานอ่าไม่มีโอกาสได้ไปเล่นอย่างคนอื่นก็ เดี๋ยวปิวบอกว่าปิวมีโอกาสเมื่อไหร่เนาะเดี๋ยวปิวจะขอกลับ ไปทำ อ่าที่บ้านละกันปิวขอเวลาสักพักหนึ่งก่อนเพราะว่าตอนนี้ปิวกำลังคิดเหมือนกันว่าปิวอยากจะกลับไปทำธุรกิจของตัวเองแต่ตอนนี้ปิวยังไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นอ่า อย่างเช่นอ่าปิวยังประสบการณ์ยังไม่แน่นพอแล้วก็อ่าปิวยังมีอะไรที่ ต้องใช้จ่ายแล้วก็ต้องมีอะไรเคลียร์ก่อนก่อนที่จะกลับไปอ่าทำหน้าที่ที่บ้านตรงนั้นก็ตอนนี้ที่ปิวคิดไว้ที่จะกลับบ้านไปก็จะทำธุรกิจตัวเองเล็กๆก็คือจะรับทำขนมเบรกแล้วก็รับจัดอ่ารับจัดงานเลี้ยงเล็กๆแบบบุฟเฟ่ต์เกี่ยวกับขนมเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยปิวคิดไว้นะอันนี้คิดไว้เฉยๆแล้วก็ส่วนจัดเบรกอะปิวทำแน่แล้วก็อาจจะทำขนมรับออเดอร์ทำขนมวันเค้กวันเกิดหรือทำขนมเอ่อใครอยากทาน อ่าให้ญาติผู้ใหญ่เอ๊ยอยาก อยากเอ่ออยากสั่งให้ญาติผู้ใหญ่เงี้ยปิวก็จะรับทำอันเนี้ยปิวคิดไว้ก่อนแล้วก็เอ่อส่วนพวกเนี้ยปิวทำแน่เนาะก็ปิวขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคม